เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่มันเต้นไม่ได้
เดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยช็อต
เก่งยังเต้นไม่ได้พี่
พี่ใส่ให้
เดี๋ยวไข่มันจะยกล้อพี่
อีกทีขออีกที
อย่าเอา
วัน
เจ้าจะนำดีจะมารบแค่หนึ่งมองหนึ่งผมหนึ่งซอหนึ่งแรง ส่งสมเลยแต่ไปชนะมุนไปจะเมียนยีอุ่นเมียนประตวนมวย
สุริเหลาสุริเหลาสุริเหลา
โอนโมนมองมองก้อยคุณไม่จะไปเจ็ดคุณไม่
เย้
เย็นเมนมองงอนก้อยคุณไม่จะไป
เฮ้ย มึงดูอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ร้องให้ฟัง การร้องเพลงอย่าไปอาย
ทำให้เด็กมันดู
ใส่เต็มที่
เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างนะ
เสียมอมเสียมาทำมาทำไมเทเป็นแต่ว่าตามาห้องมา ไอ้เล่นปีศาจเอ้ย
อันนี้เทศหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ไหมขออีกที
เพลงอะไรร้องกับนุยทองทองวะ
ผมมีอีก
มีครับ
มีสิ
โชว์เข้าไป ร่อนด้วยร่อนด้วยร่อนด้วย ขอแบบเซ็กซี่ด้วย
ผมรักเมืองไทยมาอยู่ตั้งไทยแล้วตั้งนานหลายปี
Thank you.
เด็กๆชอบใจนั่งในใจแล้วก็ดูสวยดี
มันร้องไงพี่ต่อไป
ไปเที่ยวพัทยา
ไอสัตว์ถามกูจะร้องได้ไหมทีนี้ ไป